โอ้ยมา
หมดแรงแล้วว่ะ
ไม่
ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้แล้ว
ผมยิงไม่ลงเลยอ่ะ
มา
สี่ลูก
วันนี้ยังไม่มา
ปกติแม่นแล้ว
มันน่าจะลงแหละเนียน
แอบเช็คเนียนแล้วยิง
โดนตัดไว้
วันนี้ไม่มีแรง 15ใช่ไหม
แต่เรื่อง โอ้ถอยไปช่วยอย่างเดียวดิ
มันตื่นจริงเหรอ
มัน
มาละ
หลุยกระจายเนี่ยไม่ผมเป็นตัวลอย
นี่
อ้าวไอ้เหี้ย
เอาออกลุกพอดี
ยี่ดุกเอ้ย
ไม่รู้จะโดนแป้นหรือไม่โดนผมก็ลังเล
ออกลุกเปล่า
อ๋อไอ้ลุก
เอาดุกเอาดุกเอาดุก ไม่เหมือนเด้ง
โคตรดิ
อยากเล่นไอ้กลัวเรามีแค่15 แต้มเลย
นี่เลย โอ้ยิงเลย
จะลง
เฮ้ย
เมื่อกี้วอร์มให้ใหม่ เมื่อกี้วอร์ม
อะไรเราไม่ป้องกันเราเนียนอ่ะ เดี๋ยวเราก็โดนทิปอีกอ่ะ
ดิระวังนะหลุย
นี่เบาไปหน่อย
โยกหน้าหรอใคร
เราก็ยิงได้พี่
ปวดอ่ะ
หลุยไม่เข็ดใช่ไหม
โอ้ยอุ้ยเขาหน้า
โทษโทษ
ผมยังมองไม่ดู ผมยังมองไม่ทันเลย
อ้าว โอ๊ยไอ้เหี้ย ปล่อยมันออกเฉยๆก็ได้บอลแล้ว
เอาให้ยิงให้ยิง
ไอ้เหี้ย
ยิงเลยยิงเลย โทษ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 
ยิงเลยฟุกยิงเข้าไป
ยิงเลย
เฮ้ย
ได้ครับ
แค่หันมาเข้าแล้วอ่ะ
เริ่มศูนย์ใหม่
สวยว่ะสวย
แบบนี้มัน
ไม่ได้แต้ม เนี่ยได้แต้ม
เฮ้ยยังยังรีบใส่ไปไหนแต้ม
ทำไมไม่มาขึ้นข้างหน้าเราอ่ะ
ขึ้นไหนโอ้ยเหี้ย ดีมากเลยลุย ดีมาก
ดีมากโทษโทษ
5-2ครับ
เยี่ยม
เหี้ย
ใช่ ไม่มีลมไม่เห็นไม่มีลมทั้งวันอย่างเงี้ย ตัว
ตอนแรกก็เห็นครึ้มนึกว่าฝนจะตก
โอ้ไม่ลง
นั่งทำอะไรไปโอ้โหเล่นไม่ไหวเหงื่อตก ตีกันเด้งไม่ได้แล้ว เยี่ยม
ดีมาก
อุ้ย ผมจะ
3ครับ
สาม
ยิงแต่ตำนานพี่เป็นมุกอะไร
เล่นหนึ่งแต้ม
ดีครับ
เล่นดีสองแบบเล่นดี
ไม่ลงอ่ะ เสียดายว่ะ
นี่พิกกิ้ง เออ
เฮ้ยอ่ะ
ดึงหน้าใส่มาให้ดิ
หลอกตรงไหนยิง
อุ้ยแรงว่ะ
เล่นเล่นเล่น
เอาไงเนี่ย เฮ้ยพี่ขอเหรอ
ไม่มีอะไรไม่ให้ละ
ลูกมันนี่
จริงหลุยมันก็ปิดแล้วนะเมื่อกี้
โอเคแล้ว
เหลืออ่ะ
ยิงเลย
เออยิงเลย
เอาเลย
อะไรอยู่
7-3
เจนมันเมือง
ต้นเหี้ยอะไร
ไม่เนืองโอ้
ตาย เยี่ยม
เฮีย
เอาไงเอาไง
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์
พี่บ้า โอ้ยบ้าผม ฟาวก่อนฟาวก่อน
ลงอีก
เฮ้ยไม่ได้คุณต้องฟาวก่อน
ไม่มันฟาวได้อีกฟาวได้ข้างล่างเลยหัวได้มา
ยิงเลย
ยิงเลยทำเหี้ยอะไรน่ะ
ดีมากเลย ซ้ายด้วย
8-4ครับ
เด็ดเด็ดแล้วคืน
ยิงเลย
เอาไง
ยิงเลย
ดี
ครับ
เลย
โอ้เอาเลยดี
ไอ้เหี้ย
เอามันลุกได้ ยิงมาหลังหลัง
มีคนส่งบอลเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วิ่งเหี้ยเบาไปเลย
เฮ้ยนิดเดียว
เริ่มจังหวะเดียวก็เลย
ไม่ลง
เฮ้ย เกมมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไม่ได้ไม่ได้
คุณพูดเป็นของน่ารักเลย
นุกนิ่งนุกนิ่ง
อ้าวทำไม
นุกนิ่ง
ลุกวะ
มันปุ๊บปักปุ๊บปัก
ผมฟาวแต่ผมไม่จับเขา
โดนอีก
หมุนไม่เป็น
นี่มาให้พี่นนท์เนี่ยพี่นนท์สอน
กว่าจะลง
เป็นมูฟ
หลุดแล้ว
เป็นมูฟผม
โอ้ย มึงส่งโคตรเบาเลย
เล่นในปกติแล้ว
โดนมือผม
พี่นนท์บอกเป็นมูฟนะ บอก spin move
บอลออกเลย
หมุนให้ขา น้องเล่นจังหวะเดียวไงนนท์เนี่ยน้องมา น้องมา
ไอ้เหี้ย
เหี้ยดองแล้วเนี่ย
ให้
โทษไม่ได้แต้มมาสนุกอ่ะ ใช่ น้องมีจังหวะเดียวเดาง่าย ยังไงก็มาจบที่เดิม
หมุนอีกพี่จริงหมุน
ใช่ต้องเพิ่ม
แอะ
จริงหมุนแล้ว
แดงเลย
แล้ว
ไหนวะ
เยี่ยม
มือเปียกแล้วเนี่ย เปียกแล้ว
หมุนอยู่แล้วเหี้ย9-7แล้ว
วันแรกๆด้วยล่ะดุ๊กไม่ได้เล่นนาน
ฟาวจริงผมฟาวจริงอันนี้
ฟาวหลุย
ผมไม่ทำอะไรเลย
เปล่า
โอ้ย
เขากำลังมาไป
อะไรนะ
จะรออยู่
ไป
บาส
เฮ้ย
ไปไปหาย
ไม่น่าจะนับตรงนี้
เว้ยเอาละเว้ย
มันไม่เต็มใจลงกันดิ
เฮ้ย เกมนี้20 นาทีแล้วตัวใช่เปล่า
เอาเด่นแพ้ตอนนี้ไม่เป็นไรตาหน้า
เว้ยกดดันเว้ยกดดัน กดดันกดดัน
อันนี้ที่ทีมเขาน้องทีมน้องเขา
ใช่ใช่ตาหน้าผมไม่มีลง
ฟุกตัวยักหน้าอย่างนี้เลยฟุกเนี่ย ตัว เฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยมาละเว้ย มาละเว้ยมาละเว้ย มาละเว้ย
นี่ทีมเขานี่จัดมา
เอาเด่น
เว้ยเอาเลยยิงมาเลยเว้ยเอาเว้ย ยิงมาเลยเว้ย
โอ้โหไม่ตั้งใจ
เอาคืนเว้ย ต้องมา
ไปแล้ว
ยาไหมครับ
มีด้วย
ใครวันนี้วันหยุด
แรงไป
เหรอพี่ฝากด้วย
โดดเท่านั้นหรือจะใช้เด็ก
ระวังขานะระวังแขนหัก
พี่ครับ
เราใช้รถไอเคนตะข่าย
เออจริงๆก็น่าจะมีฝั่งนี้ผมเคยคิดไงนี่มาแค่ได้เท่านี้
ฝากด้วยเลย พี่ขอโทษ
ฟุกฟุกฟุก ต้องรออีกทีนึง
เฮ้ย ดูเลยครับ rebound ด้วย
เอาน้องเดี๋ยว
ชัวร์แล้ว
ตอบมาด้วย
ไม่มีแรงแล้วครับ
ชอบ
ไป
เอาเสื้อโม่
ยิงไหมครับ
เฮ้ย เอาเว้ย
ไม่ฝั่งเขา9 หรือ 10
10แล้ว10แล้ว10 10 10 12
ไม่ดิเขา9แต้ม9แต้ม 10มันก็ลงมันก็เหลือ 12ไม่
ใช่
เออ11ก็ได้
บางวันเหลือแต้มเดียวเกม
กี่ลูกเมื่อกี้นับ3นะ
ไม่ได้พี่ผมปล่อยให้ยิงต้องรับหนึ่ง พี่ปุ๊กแต้มเดียวพี่
ไม่ได้เฮียมันบอกให้ยิงเลยคือต้องยิง
อยู่มุมเลยนะเนี่ย
มีศักดิ์ศรีเว้ย
ได้
ไปยิงเลย
ยิงจริงนะ
เฮ้ยจริง
เฮ้ยลงนะทำเล่นมาด้วยลงนะเว้ย
ปล่อยเขายิงแล้วจะไป
น้องมันฟิตเว้ย
เออแม่งปล่อยไม่จริง
อันนี้พี่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเขาเรียกว่าการเสี่ยง
ใช่
ต้อง หายไปเลยไม่ต้องมาเล่นเลยนะหลุยเนี่ย
ว้ายเกือบออก
เรามองไม่ทัน
เอามึงไปยิงมั้งเนี่ยยิงกันเมื่อแล้ว
แต้มเดียว
โทษ
เฮ้ย เดียวเกมอุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
จริงเฮียบล็อกมาเพื่อแจก
ทำไมมึงไม่ไปดี
โอ้อุตส่าห์ว่าจะโชว์ซะหน่อย
อ้าว
เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
ให้เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเราค่อย
เออไม่ต้องรีบหรอก
นี่อะไรเฮีย
โอ้ย เอาละเว้ย
แต้มเดียวพี่
อะไรตัวครึ่งชั่วโมงแล้ว
ป่วยอะไรแต้มเดียวกูจะยิง
นั่งบ่นกันอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ
ปล่อยปะล่ะปล่อยปะล่ะ
เราได้เราได้
43
เออปล่อยปะล่ะ
มึงยิงเปล่า
ยิงเลย
ปล่อยปะล่ะปล่อยปะล่ะ
เออมึงยิงดินะ
เฮ้ยมายิง
ยิง
เออมึงยิงดิ
เฮ้ยไม่ได้นะ
ไอสัตว์เฮียขยับ
ไปแต้มเดียว เก
เฮ้ย
ม
แม่งมีคนใจหมาไอ้เหี้ย
เอาเว้ยมันลุกมาแล้วเว้ยสเต็ปมาแล้วเว้ยไม่ยอมแล้วเว้ย
ยิงมาแล้วสุดยอดแล้ว นี่
โทษ
ผมยังมองไม่ทันเลย
ไม่ทันน้องมันไวแล้ว
โทษครับพี่ ขึ้นฝั่งนี้ไงเนี่ยสุดยอด คุณเลยสุดยอดเลย
วันนี้สุดยอดกว่า
นี่
สุดยอดกว่า
นี่
แต่คนนี้ล้มมวยเพื่อจะไปอยู่กับลุงรู้ป่ะ
หัว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถูกต้องเป็นแผน
ขาเจ็บเหรอ
นี่ซ้อมหมุนเออ
ติดใจติดใจ
ขามันเจ็บอยู่หรือว่าเจ็บก่อนหน้านี้แล้ว
ป้องกันดิ ป้องกันฝั่งนี้เองเจอละฮะ
อ๋อ
มีคนเก่งตูดที่เย็ด
วิ่งแรงๆไม่ไปไหน
ไปนะ
ลงเหรอ ลงเท้าคล้ายๆอะไร
มึงไม่ทำด้วยตัวเอง
ฝ่าเท้าเลย
No กูโดนปิดแล้ว
ส้นเท้า
เยี่ยวเลย
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
โดนบอกเลย
เปิดโปรอีกแล้ว
หัวเข่าส้นเท้าเนี่ย
แต่กูยิงทิ้งแล้ว
ไอ้ที่ไปเพลงในเฟซบุ๊กใช่ไหม
อย่าส่งให้กูเยอะดิกูยิงทิ้งเยอะหรอก
ลองช้ำใช่ไหม แล้วดมใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ยดูตรงก็รู้แล้ว
เข้ามาเลย
จัดไป เอานี่ทำไม
เอ้ย
ต้องครับเดี๋ยวกลับเฮ้ย
เฮีย
ว่างมานะครับ
โย่แม่งยิงลงได้เหรอ
ดีเว้ย
ถึงเช้าครับ
นี่ไงของผมซัดมาแล้วนี่
ว่าพร้อมเรียง
ไม่ธรรมดาเรารอทุกคน
2-1ครับ นี่ไม่เหยียบเส้นอะเราไม่ลงแค่นี้ อีกเฮ้ย ไม่มีมองมาทางเชิญดูแล้ว
โอ้วัน นี้ล้างรถผมล้างรถเมียด้วย แต่ว่าล้างแค่2
ดีแล้ว
คันล้าง3 คันไม่ไหว
ผมหมดแรงเดี๋ยวมาเล่นบาร์ไม่ได้ผมบอกให้
เด็กไม่ต้องเหยียบเส้นเลย
ล้างนี่ใช้เวลานะ
เดี๋ยว เมียฉีดผมเมีย
ผมคนเดียวอะ